แสงจันทร์ส่องสว่างต้องผืนป่ารกทึบในจังหวัดทางภาคอีสานของประเทศไทย เงาไม้ใหญ่ทอดตัวยาวเหยียดลงมาปกคลุมสุสานโบราณแห่งหนึ่ง สุสานที่ถูกทิ้งร้างมานานนับร้อยปี สุสานนักรบคือชื่อที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกขานสุสานแห่งนี้ พวกเขาเชื่อว่าสุสานแห่งนี้เป็นที่ฝังศพของหลานนักรบผู้กล้าหาญในอดีต และวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในสมัยโบราณ เมื่อกองทัพนักรบผู้กล้าหาญนำโดยขุนพลผู้มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ได้ต่อสู้กับศัตรูอย่างทรหด แต่แล้วกองทัพนักรบก็พ่ายแพ้แก่กองทัพศัตรูจำนวนมาก ขุนพลและหลานนักรบเสียชีวิตในสงคราม ชาวบ้านในสมัยนั้นได้นำศพของนักรบเหล่านั้นมาฝังไว้ในสุสานแห่งนี้ สุสานแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะ แต่แล้วความลับบางอย่างก็ถูกซ่อนไว้ในสุสานแห่งนี้ มีเรื่องเล่าว่าภายในสุสานแห่งนี้มีดาบอาถรรพ์ดาบคู่กายของขุนพลถูกฝังอยู่ด้วย ดาบเล่มนี้มีพลังอำนาจลึกลับ ใครก็ตามที่ครอบครองดาบเล่มนี้จะได้รับพลังแห่งนักรบโบราณ แต่ดาบเล่มนี้ก็มีคำสาป ใครก็ตามที่ใช้ดาบในทางที่ผิด จะต้องพบกับความหายนะ ปู่สม ชายชราผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เล่าให้ฟังว่าเขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสุสานแห่งนี้มาตั้งแต่เด็ก สุสานแห่งนี้มีผีนักรบเฝ้าอยู่ ปู่สมเล่า ใครที่เข้าไปในสุสานในยามค่ำคืน อาจจะได้พบกับพวกเขา พวกเขาจะออกมาในรูปแบบของเงา ปู่สมเล่าเสริม เงาของนักรบชุดเกราะที่ถือดาบอยู่ในมือ พวกเขามีหน้าที่ปกป้องดาบอาถรรพ์ ใครที่คิดจะขโมยดาบจะต้องเจอกับความตาย เคยมีคนลองดีเข้าไปในสุสาน ปู่สมเล่า แต่ก็ไม่เคยมีใครกลับออกมา เรื่องราวของสุสานนักรบถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ แก้วและก้อง สองหนุ่มสาว นักศึกษาผู้มีใจรักในการผจญภัย ตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์เรื่องราวลึกลับของสุสานนักรบ มันน่าตื่นเต้นดีนะ ก้องพูด ฉันว่ามันน่ากลัวมากกว่า แก้วแย้น แต่แล้วทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะไป ในคืนเดือนมืดสองหนุ่มสาวเดินทางมาถึงสุสานนักรบ บรรยากาศเงียบสงัดและน่าขนลุก ต้นไม้ใหญ่ทอดเงายาวปกคลุมสุสาน แก้วและก้องเดินเข้าไปในสุสานด้วยความระมัดระวัง พวกเขาใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ มองเห็นหลุมศพเก่าแก่มากมาย ป้ายหลุมศพส่วนใหญ่เลือนรางจนอ่านไม่ออก ในขณะที่ทั้งสองกำลังสำรวจสุสานอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง กึก กึก เสียงเหมือนมีคนกำลังเดิน ใครน่ะก้องถาม ไม่มีเสียงตอบ เสียงกึก กึก ดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองตัดสินใจเดินตามเสียงไป เมื่อเดินลึกเข้าไปในสุสาน พวกเขาก็พบกับหลุมศพขนาดใหญ่ หลุมศพนั้นแตกต่างจากหลุมศพอื่นๆ หลุมศพนั้นดูเหมือนจะได้รับการดูแลอย่างดี มีดอกไม้สดวางอยู่บนหลุมศพ แก้วและก้องตัดสินใจเปิดหลุมศพนั้นออก อย่าทำเลย เสียงปู่สมดังขึ้นในหัวของแก้ว แต่แล้วความอยากรู้ก็มีมากกว่าความกลัว ทั้งสองช่วยกันเปิดฝาหลุมศพออก ภายในหลุมศพพบโรงศพเก่าแก่ ทั้งสองเปิดโรงศพออก สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ร่างของนักรบโบราณ ร่างของนักรบอยู่ในชุดเกราะเต็มยศ ในมือของนักรบถือดาบเล่มหนึ่ง ดาบเล่มนั้นประกายแสงระยิบระยับ ดาบอาถรรพ์ก้องพึมพำ ทันใดนั้นเงาของนักรบก็ปรากฏขึ้น เงาของนักรบชุดเกราะยืนอยู่ตรงหน้า เงาของนักรบถือดาบอยู่ในมือ พวกเจ้ามายุ่งอะไรกับสุสานแห่งนี้ เสียงของเขาก้องกังวานราวกับเสียงฟ้าร้อง แก้วและก้องตกใจกลัว เราแค่มาดูก้องตอบ ออกไปจากที่นี่ เงาของนักรบพูด เราจะไปเดี๋ยวนี้ แก้วตอบ ทั้งสองรีบวิ่งหนีออกมาจากสุสาน แต่แล้ว เงาของนักรบก็ตามพวกเขามา เงาของนักรบไล่ตามพวกเขาไป แก้วและก้องวิ่งสุดชีวิต แต่เงาของนักรบเร็วเกินกว่าที่พวกเขาจะหนีพ้น ในที่สุด แก้วและก้องก็ถูกเงาของนักรบตามทัน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพของแก้วและก้อง ศพของทั้งสองอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยอง เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวน แต่ก็ไม่สามารถหาสาเหตุของการตายได้ เรื่องราวของสุสานนักรบยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ผู้คนในท้องถิ่นเชื่อว่าวิญญาณของนักรบโบราณยังคงเฝ้าสุสานแห่งนี้ พวกเขาเชื่อว่าดาบอาถรรพ์ยังคงอยู่ในสุสาน พวกเขาเชื่อว่าใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้าไปจะต้องพบกับความตาย สุสานใต้เงาจันทร์ยังคงเป็นสถานที่ต้องห้าม ความลับของนักรบโบราณยังคงถูกปกปิดเสมอมา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ หากทุกท่านชอบ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ